ได้เวลากินแล้วจ้ะแกงเห็ดเสร็จแล้ว เห็ดแรกของฤดูกาลเลยนะ เห็ดนาแล้งค่ะ ตักกัน ตักหลายกับบ่ได้ดอกจ้ะเดี๋ยวคนอื่นเขาจะบ่ได้กินนำเพราะว่า มันมีหน่อย
นี่เขา พาเขาไปเก็บไปเก็บ
อื ม ใส่ใบแมงลักจุกๆเลย
มอไซค์มาอยู่ เดี๋ยวเพิ่นกินเขาเออเดี๋ยวเพิ่นกินเขาได้
มากินข้าวนำกันด้วยจ้า แกงเห็ดค่ะวันนี้เห็ดแรกของปี แม่เองก็ไม่ได้กินมาแบบสิบห้ากว่าปีแล้วเด้ เห็ดบ้านเอง สิบห้าสิบหกปีละ อืม อืมอร่อย แม่ครัวสุดยอด แต่ร้อนไปหน่อยนะแม่ครัว แกงยังไงให้ร้อนขนาดเนี้ย อืม สุดยอด สมก็ที่แบบ นานๆที่ได้กิน เฮ็ดกันไหนก็บ่คือเฮ็ดของไทยดอกจ้ะว่าอร่อยนักหนาก็แล้วแต่เด้อ ยังไงเฮ็ดไทยก็ number one ของไทยเนาะเองเกิดอยู่ไทย เกิดอยู่ไทยกินอยู่ไทย อืม ใบแมงลักจุกๆแหม ดูว่าบ่อ่านเลยเด้อใบแมงลัก อยู่นอร์เวย์นี่ซื้อมากำหนึ่งแบ่งใส่สองหม้อได้แกง อืม คนกินก็กินคนนอนก็นอน เห็ดแดงค่ะแต่แกงออกมาแล้วสีมันจะแหล่ๆ อืม คุ้มค่ามากที่มาเมืองไทยปีนี้ ใบแมงลักคำโอ๊ะโอ๊ะ ห่อน อืม แซ่บแบบบ้านเกิดของจริงค่ะ อร่อยแบบบรรยายบ่ถูกอ่ะ เห็ดกะ สดๆจากป่าธรรมชาติ แมงลักกะสดๆจากสวน ไม่มีสารเคมีใดๆทั้งสิ้น ได้มากกับแกงเลยจ้ะ ไม่ต้องรอข้ามวัน อืมอร่อย คนแกงแกงเลยสุดยอดมาก ปรุงที่เดียว เป๊ะเลย อร่อย ขอย้ำว่าอร่อยมาก อิ่ม กะ เอาไว้คนอื่นเขากินได้เพราะมันของมันหน่อยอะ อิ่มพอโยโย่อิ่มบ่แน่น อร่อยมาก